การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ปัจจุบันมีนายเสวต นาคสวัสดิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว เปิดทำการสอนใน2ระดับ คือระดับประถมศึกษา และระดับก่อนประถมศึกษา ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 174 คน เป็นนักเรียนระดับประถมศึกษา 129 คน นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา 45 คน ภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว จะพัฒนาวิชาการสู่เกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สนับสนุนการบริหารจัดการ ประสานความร่วมมือกับชุมชน พัฒนาโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และเห็ดพิษ ห้ามเดินผ่านอะไรบ้างนะคะ ห้ามเดินผ่านเสือ ห้ามเดินผ่านต้น
จากนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ประจำปีงบประมาณ 2565 ข้อที่ 9 พัฒนาระบบนิเทศภายในสถานศึกษาให้เข้มแข็ง โดยใช้รูปแบบการนิเทศที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว เล็งเห็นความสำคัญของการนิเทศภายในสถานศึกษา จึงได้มีการดำเนินการนิเทศแบบคู่สัญญาอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบ PDCA ดังนี้ P หรือ Plan ขั้นประชุมวางแผนเตรียมการ มีการนำรูปแบบการนิเทศแบบคู่สัญญามาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการนิเทศการสอนแบบคู่สัญญา ให้ครูภายในโรงเรียนได้เข้าใจ โดยผู้บริหารโรงเรียนประชุมคณะครู เพื่อเตรียมบุคลากรในการนำรูปแบบการนิเทศแบบคู่สัญญามาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยครูมีการร่วมกันคิดและวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหา ข้อดีข้อด้อยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อกำหนดเป้าหมายให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ครูคู่สัญญา มีการสนทนาปรึกษาหารือเกี่ยวกับประเด็นที่สนใจ หรือประเด็นที่เป็นปัญหา เพื่อกำหนดข้อตกลง นัดหมายการสังเกตในห้องเรียน จากนั้นครูคู่สัญญาจะทำแผนการจัดการเรียนรู้ และทำความเข้าใจเครื่องมือในการสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ D หรือ ดู ขั้นปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร โดยมี 3 ขั้นตอนคือขั้นตอน Plan Do See ขั้น Plan คือขั้นวางแผนร่วมกัน เป็นขั้นตอนที่ครูคู่สัญญาร่วมกันแลกเปลี่ยนรูปแบบขั้นตอนกิจกรรมการเรียนรู้ จากนั้นจะทำการบันทึกกิจกรรมการเรียนรู้ของครูคู่สัญญา เพื่อใช้ในการสะท้อนผล จากนั้นครูคู่สัญญาจะร่วมกันวิเคราะห์วิจารณ์จุดเด่นจุดด้อยของกันและกัน เพื่อนำจุดเด่นของแต่ละคนมาพัฒนาให้ดีขึ้น และช่วยกันปรับปรุงแก้ไขจุดด้อย ครูคู่สัญญาจะนำจุดเด่นข้อเสนอแนะของคู่สัญญามาปรับแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการเพื่อสร้างนวัตกรรม หรือแนวทางแก้ปัญหาในรูปแบบใหม่ ขั้นดู การไปเยี่ยมชั้นเรียนสังเกตการสอน เป็นการทำการสอนจริงในชั่วโมงเรียน โดยมีคู่สัญญาเข้าไปร่วมสังเกตการสอนตามที่ได้นัดหมายไว้ โดยอาจจะมีผู้บริหาร หรือหัวหน้ากลุ่มสาระ หรือหัวหน้าฝ่ายวิชาการเข้าร่วมด้วย 4. ให้ข้อมูลย้อนกลับ เป็นการนิเทศหลังสอนหรือสะท้อนคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคู่สัญญาที่ทำหน้าที่สอน และทำหน้าที่สังเกตการสอน หรือผู้ร่วมสังเกตการสอนหลังจากการสอนเสร็จ C หรือ Check ขั้นติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล เป็นการติดตามผลการดำเนินงานตามวงจร 2 เดือนครั้งตามปฏิทินการนิเทศภายใน A หรือ Act ขั้นพัฒนาและปรับปรุง เป็นการสรุปผลการนิเทศภายในแบบคู่สัญญา และนำผลไปวางแผนพัฒนาต่อไป โดยครูเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรมซิมโพเซียม ภาคเรียนละ1ครั้ง ผลลัพธ์จากการนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการนิเทศแบบคู่สัญญา เชิงปริมาณ ครู100%ได้รับการนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการนิเทศแบบคู่สัญญา ยุทธศาสตร์เพิ่มพลังชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เชิงคุณภาพ ครูได้รับการนิเทศ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด